วันนี้นะคะก็มีแสงสว่างมาส่องที่สตูของเราจากที่มืดมนมานานนะคะ <laughs> เพราะว่าแขกรับเชิญของเรานะคะ ชื่อคุณตะวันฉายพิภพพรพงษ์นั่นเองหรือว่าคุณตะวันค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ
นี่นะคะ คุณตะวันนี่
สวัสดีครับ
อะไร
อ่านประวัติแล้ว
หล่อนมืดมนเหรอชีวิตน่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ คือเป็นเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยที่ธรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัย
แล้วเรียนป.โทที่
มช
ม.เชียงใหม่ด้วย
ครับ
บินไปทุกอาทิตย์
จันทร์ถึงศุกร์ทำงาน
ที่รังสิต
ใช่ครับ
เสาร์อาทิตย์บินไปเรียนเชียงใหม่
บิน
โอ้โห
ค้างกี่คืน
ค้างหนึ่งคืนครับพี่ปุ๋ย
อือหือ
ทำไมไม่เรียนที่ธรรมศาสตร์ไปเลย
อ๋อ พอดีผมชอบเมืองหนาวอะครับ
อ๋
อ๋อ
และพอดีผมมีคอนโดอยู่ที่เชียงใหม่พอดีฮะ
อ
อ๋อแต่ว่า
จริงๆเอาจริงๆที่โน่นตอนนี้หนาวเหรอ
ยังครับ
แต่หมายถึงว่าถ้าช่วงหน้าหนาวแล้วมันหนาวดีไงพี่ปุ๋ย
ค่ะ แต่ว่าจบตรีที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ จบที่บุรีรัมย์ฮะ
อ๋อ จบที่บุรีรัมย์
อะ
เป็นคนอีสานเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นคนอีสานครับ
เอ้า
บ้านไหน
บ้านบุรีรัมย์ครับ
โอ้บุรีรัมย์บ้าน
อ๋อ อ๋อยมาทีไรไม่พ้นเลยอ่ะ
เห็นบ้า ตัวท็อปมาแล้ว
ไม่พ้นเลยอ่ะ
ไม่พ้นบ้านฉันเลย
ถั่วเฉลี่ยคือ90%ที่มาเนี่ย
อีสานหน้าตาดีไงคะคุณแม่
โอ้ตอนแรกนึกว่าคนเหนือ
เมื่อกี้บอกว่าทั้งทำงานด้วยเรียนโทด้วย แล้วนี่มีแบบผลงานเพลงด้วยอ่ะ
แต่งเองนะจ๊ะ
โอ้โห
แต่งเพลงเองร้องเอง
ร้องเอง
ฮะ
อือหือ ถามถึงที่มาดีกว่าเนาะว่าทำไมถึงได้มาแต่งเพลงแล้วก็ร้องเพลงด้วย
คือที่มาก็คือว่าผมเนี่ยชอบเสียงเพลงอะนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เพลงที่แต่งเนี่ยผมอยากให้กำลังใจกับคนที่มีฝันมาสู้ฝันในกรุงเทพมา
อื ม
ทำอะไรพวกนี้ครับ
คือเหมือนก็เป็นตัวแทนของเราด้วยเป็น
ค่ะ
ใช่ครับ
เพลงที่เป็นตัวแทนของเราว่าเราก็มาทำตามความฝันของเราเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก่อนหน้านี้เราได้เรียนมาทางด้านดนตรีหรือว่ามีความชอบทางด้าน
ไม่ ไม่ครับดูทีวีครับ
เอาแล้ว
แล้วเรียนอะไรมาคะ
เรียนอะไรมา
<laughs> ก็เรียนบริหารธุรกิจครับ
เรียนบริหารธุรกิจ
อ๋อบริหารธุรกิจ
แต่ชอบฟังเพลงก็ดูเข้าประกวดเดอะสตาร์อะไรพวกนี้
แล้วพอดูเขาประกวดปุ๊บเราก็อยากมีเพลงของเราบ้างงี้
อยากมีเพลงบ้างครับ
เลิศ
อ่ะแล้วเคยไปประกวดป่ะ
จริงๆประกวดเยอะครับตกรอบเยอะ
แต่
ไป
ใช่
ว่าแต่งเพลงเองก็คือสามารถเล่นกีตาร์ได้
เล่นได้ครับ
อือหือ
ก็เลยลองแต่งเพลงแล้วก็เขียนเพลงขึ้นมา
แต่งเพลง เขียนขึ้นมาครับ
อื
ก็วางดีคืนดีน้องก็จะส่ง
ม
inbox มาพี่ปุ๋ยลองฟังหน่อย
ค่ะ อันนี้คือที่มาที่ได้รู้จักกันที่ได้มาออกรายการคือ inbox มาหาคุณแม่
ไม่ไม่ไม่
<laughs>
อย่าโยงรู้จักมาก่อนแล้ว
อ๋อ
ครับ
น้องเคยประกวด
ค่ะ
ครับ
ก็เจอกันตามเวที
เคยประกวดอะไรบ้างคะที่บอกว่า
ประกวดอาเซียนพรีเซนเตอร์ครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
หลายงานอยู่
หลายงานฮะ
ค่ะ งั้นเราให้ฟังเพลงน้องเลยไหมคะ อยากฟังเสียง
<laughs> ได้ ครับ
Backing track พร้อมไหมจ๊ะชื่อเพลงอะไรนะ
อืม
ฟังฝันครับ
ฝั่งฝัน
ฝั่งฝัน
แต่งเองหมดเลย
ว้าย
น้องเป็นคน
ฝั่งฝันร้ายค่ะ
มีความฝัน
อย่างนี้นะคะคือ
ขอบคุณครับ
เป็นลางไม่มี
เกิด เกิดสงครามในห้องส่งนิดนึง
มีการเทค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราฟังเพลงเลยนะคะ
ลองจบไหมฮะ บางครั้งชีวิตก็เลือกไม่ได้ ต้องทนทำไป ทั้งที่ไม่อยากทำหมื่นปัญหาร้อยพันเข้ามา เป็นประจำ แต่ต้องทนทำเพื่อชีวิตจะดีขึ้นมา มองสังคมที่วุ่นวายในเมืองใหญ่ คิดถึงใคร คนนั้นจึงอดทน มองภูเขามองสายน้ำที่วกวน ดีก็มองผู้คนมากมายไม่รู้ใจ จะไม่ยอมแพ้ ถ้ายังไม่ได้ดี จะไม่ถอยหนี ถ้ายังไม่ถึงฝั่งฝันจะอดจะทน เรื่อยไป และหวัง ว่าสักวัน สิ่งที่ฝัน นั้นจะกลายเป็นจริง ขอบคุณครับ
เคยเรียนร้องเพลงป่ะ
เหมือนเคยครับพี่ปุ๋ย
เหมือนเคย
เหมือนเคยคือ
<laughs> เหมือนกับไปขอเรียนจากเขาแค่2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ก็คือคล้ายๆการเวิร์กช็อป
ยฮะ เวิร์กช็อป
อ
สั้นๆ
สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ืมแล้ว
จริงๆเราก็ฝึกร้องอยู่เรื่อย
ฝึกทุกวัน
ค่ะ
ๆอยู่คนเดียว
เรื่องการร้องเพลงบางทีมันเป็นที่พรสวรรค์ด้วยไงพี่ปุ๋ย แล้วก็แบบฝึกพัฒนาตัวเองได้
ซึ่งเราไม่มี
เดี๋ยวขอรับสายสักครู่ก่อนนะคะคุณณัฐนันท์รอนานแล้วคุณณัฐนันท์
ค่ะสวัสดีค่ะ
รอนานไหมคะ
<laughs> เมื่อกี้ได้วางหูป่ะ
ไม่ได้วางหูค่ะ
ไม่ได้วางรอนานไหม
รอได้
ไม่นานค่ะ
ไม่นาน
เพื่อผู้ชายรอได้แหละ
ค่ะ อีกสายอะคะคุณอ้อใช่ไหมคะ
คุณอ้อสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณอ้อค่
สวัสดี
ไม่เจ
ะ
ค่ะ
อนานมาก
คุณอ้อต้องเอาชนะคุณณัฐนันท์ให้ได้นะคะ
ใช่
โอ้ย
แย่แย่เล่น
คุณอ้อสู้นะ
เพราะว่าคุณณัฐนันท์เขารอสายอยู่ต้องนานนานเขาจะได้รอเกอร์เล่นๆเนาะ
ใช่
เราก็ถามว่าตรงไหนเขาฟังไม่ทันบ้าง
เดี๋ยว งั้นให้พี่ปุ๋ยถามเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ ถามว่าน้อง เรียนจบ คณะอะไร
เรียนจบคณะอะไรที่ไหน
ที่ไหน
อ
อืม
เออื
ม
จังหวัดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะโอเคนะคะน้องเรียนจบคณะอะไรที่ไหนนะ ถามแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะ น้องคนนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ
ชื่ออะไร
น้องตะวันฉายค่ะ
ชื่อตะวันฉายค่ะ
โอเค
โอเ
แหม
ใ
ตะวัน
ค
ห้พี่เพียรให้สัญญาณเลยนะค
ฉาย
ค่ะนับแล้วนะคะหนึ่งสองสาม
ะ
บริหารธุรกิจบุรีรัมย์
บริหารธุรกิจมอเชียงใหม่ค่ะ
คุณณัฐนานนะ
คุณณัฐนันท์
เพราะว่าคุณอ้อตอบเชียงใหม่
ค่ะเชียงใหม่คือที่เรียนปโทอยู่ตอนนี้แต่ว่า
กำลังเรียนอยู
ค่ะ
เรี่ยนจบมาจากที่บุรีรัมย์นะคะ
แล้วก็ทำงานที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
หลายมหาลัยเหลือเกิน
มหาลัย
ไม่แปลกใจว่าทำไมคุณอ้อตอบผิด
อ๋อมันเยอะอะค่ะ
ทำไมทำงานแล้วไม่เจอกันน่ะธรรมศาสตร์อะ
ตอนที่คุณแม่
พี่ปุ๋ยเรียนอยู่น้องเขายังน่าจะอยู่
ทวิภพมะ
ประถม
ทวิภพ
ก็ที่พี่ปุ๋ยเขาเรียนน้องยังไม่เกิด
วายตบปาก
น้องเด็กกว่าเราอะเด็กกว่าฉันอะ
แดจังกึม
เป็นไปได้
ค่ะขอบคุณทั้งสองสายนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณณัฐนันท์นี่เดี๋ยว
แหมคุณนัทนานเสียงสดใสเชียวนะ
ต้องเอาออกเลยนะสี่เบอร์ที่ลงทะเบียนไม่รับเลยนะ
ใช่
เรา
ใช่
ไม่ให้
ตัดสิทธิ์ลง
แล้ว
แล้ว
ทะเบียนนะคะ
ตัดเลย
หัวเราะหัวเราะ
หัวเราะ
อุตส่าห์รอตั้งนานก็ได้สมใจแล้ว
เออเขารอแต่คุณ
ค่ะ
เสียง
อ้อส่ง SMS มาได้อยู่
เสียงสดใสขึ้นมาทันที
ใช
ตอนนี้เราแจกค่รบแล้วใช่ไหมสี่
เลยนะคะ ครบแล้วค่ะ
ค่ะ
เหลืออีกสองคือ SMS กับ Random
SMS โดนใจกับแรนดอม
Random อาจจะไม่มีนะคะเพราะว่าเพียจะเอา
ค่ะ เอามาที่
ตัดสิทธิ์กันแบบนี้เลย
น้องตะวันกันต่อดีกว่านะคะแล้วอย่างผลงานเพลงเมื่อสักครู่นี้คือ
ครับ
เรา
ใครถ้าสมมติว่าเราอยากจะฟังเราสามารถเข้าไป
สามารถเข้าไป
เข้าไปฟังใน
ฟังได้ที่ไหน
อ๋อได้ที่ YouTube อะนะครับพิมพ์ว่าฝั่งฝันแล้วก็เว้นวรรคว่าตะวันก็ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพลงก่อนหน้านี้เราก็เข้า
ครับ
YouTube ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
เพลงอะไรบ้างจะได้พิมพ์ทีเดียว
มีเพลงคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดนะครับ
โอ้ยคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
คนไม่ใช่ทำไม
เพลงนี้
ร้องยังไงอ่ะสักท่อน
<laughs> ได้ครับ
สักท่อนสักท่อนขอฮุก
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
อ่าค่ะ
หนึ่ง
ก็คนไม่ใช่จะทำอะไรก็ผิด อย่าได้ไปคิดว่าเธอจะมองกลับมาหา ไอ้คนอย่างฉันเนาะ ที่มันไม่มีคุณค่า รักเธอเกินกว่าค่าจะบรรยาย
อื
แอบถามนิดนึงตอนที่มีแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงอ่ะมีอกหักผิดหวังมีอะไรมั้ยมีแบบ
ม
มีครับ
เรื่องราวในชีวิต
เพราะว่ามันจะต้องแบบ
<laughs>
แบบ feel ไหนอยู่ๆมาหุยแต่งเพลงดีกว่า
อืม
เออแบบ
เนาะ
ส่วนหนึ่งมาจากชีวิตจริงอะนะครับ
เนาะ ใช่ไหมอกหักบ่อยๆมั้ย
ค่ะ
<laughs> ส่วนหนึ่งมาจากจินตนาการนะครับพี่
ค่ะ
อ๋อจินตนาการ
เอาชีวิตจริงมารวมกับจินตนาการ
ครับ ครับ
ก็รวมกันทั้ง
คือต้องรีบมีแรงบันดาลใจแล้ว
แต่ถ้าเป็นพี่เพียสแต่งเพลงจะมาจากจินตนาการล้วน
โอ้พี่ว่าชีวิตจริงทั้งนั้นเลยค่ะ
มโน
เพลงแต่ละเพลงนี้โอ้โหดิ่งลงเหวได้เลยนะคะแล้วอย่างนี้เราแบ่งเวลายังไงเนาะทั้งทำงานด้วยเรียนด้วย
โอเรียนด้วยไหนจะครอบครัวอีกล่ะ
ค่ะ
ครับก็พยายามทำเรื่องงานไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องใช้เงินจากที่ทำงานนะครับ
ค่ะ อื
แล้วก็เรื่องเรียนก็สำคัญที่สุดนะฮะ
ม ค่ะ
แล้วจบแล้วจะทำอะไรอ่ะ
ผม plan ไว้ว่าถ้าจบแล้วผมอยากเป็นนักเศรษฐศาสตร์
คือตอนนี้ที่เรียนที่มชคือเรียนคณะอะไรคะปอโท
เศรษฐศาสตร์ครับ
เศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์ที่
อ๋อเป็นนักเศรษฐศาสตร์
ที่ธรรมศาสตร์ทำงานที่ฝ่ายไหนยังไงบอกได้ไหมคะ
ผมอยู่ที่คณะสถาปัตย์นะครับทำงานฝ่ายเกี่ยวกับงานวิชาการงานบริการการศึกษา
ค่ะ อื
ครับ
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวไปลงทะเบียนเรียนอีกทีดีกว่า
ม โอ้โห
แล้วแบบนี้แบ่งเวลายังไงอ่ะครอบครัวอยู่บุรีรัมย์ทำงานที่กรุงเทพที่ธรรมศาสตร์
เออ
ครับ
รังสิตเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปเรียนที่เชียงใหม่แล้ว
เราต้องไป
ครับ
ได้กลับบุรีรัมย์บ้างไหมคะ
กับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
อย่างวันแม่
อ๋อ
อ่ะแล้วกรุงเทพอยู่กับใครอ่ะ
ที่ผ่านมา
วันแม่แม่ขึ้นมาหาครับ
อ๋อแม่มา
ครับ
ค่ะ
กรุงเทพอยู่กับใครอะคะ
อยู่คนเดียวครับที่บ้านมีบ้านอยู่
ค่ะ
พี่ปุ๋ยจะชวนไปอยู่ด้วยอะค่ะ
กรุงเทพ
คอนโดอยู่แถวไหนคะ
เดี๋ยวจะ <laughs> อยู่แถวเจ็ดยอดครับ
เจ็ดยอด
เจ็ดยอดเชียงใหม่ครับผม
คอนโดอยู่
ไม่กรุงเทพอ่ะ
ที่กรุงเทพ
แล้วที่กรุงเทพ
กรุงเทพผมอยู่แถวคลองสามครับ
ก็อยู่ใกล้ๆ
อืม
อ๋ออยู่ไกลกัน
เป็นบ้านครับเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ครับ
รังสิต
อ๋ออยู่คนเดียวเหรอคะ
คนเดียวครับเดี๋ยวเชิญไปได้
ไกลเนาะ
คนเดียวเชิญไม่ได้
<laughs> หนี้เยอะครับหนี้เยอะ
แหม่พี่ปุ๋ยแบบมันไกลไปเนาะ
มี
ไกลเนาะ
อ
<laughs> เดี๋ยวมารับได้ครับมีรถ
ืม ไม่เป็นไรพี่ปุ๋ยบอกว่าเจอกันกรุงเทพไม่โอเคเดี๋ยวพี่บินไปเชียงใหม่ดีกว่า
ไปเชียงใหม่ก็ได้
ไปดูดิชิริบิวตี้บิวตี้ค่ะ
เมื่อกี้น้องเขาบอกว่า
ไปดูงานด้วย
พี่เดี๋ยวชอบกินสตอไหม เดี๋ยวจะเอาสตอมาฝากว่าเออเออชอบผัดอร่อยดีไม่ใช่สตรอ
สตรอ
สตรอ
เบอรี่
เบอรี่
เบอรี่ครับ
ซาร่าก็งงว่าอ้าวอยู่เชียงใหม่ทำไมเอาสตอมาให้กิน
เอ้ามีแล้วก็เอ๊ะเฮ้ยเชียงใหม่ปลูกได้
โอ้
อ๋อสตรอเบอรี่กำลังจะออก
สตรอเบอรี่
อ่างี้ให้
ใกล้ๆปลายปีแล้ว
ใช่ให้ฝากผลงานดีกว่าค่ะว่าสามารถไป
เออ Facebook นี่ไง
ติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างเอ่ยแล้ว
อันนี้เราเป็นเพื่อนแล้ว
รับงานไหม ค่ะ
รับ รับงานอะไรบ้าง
<laughs> ครับก็ฝากผลงานไว้ที่IG ก็ได้นะครับพิมพ์ว่า Sunshine Thailand นะครับภาษาอังกฤษตรงตัวเลยแล้วก็ Facebook พิมพ์ว่า
ค่ะ
The แล้วขีดกลางแล้วก็ Sunshine ก็ได้นะครับแล้วก็ขึ้นมา
ค่ะ รับงานอะไรบ้างคะ
รับงานอะไรบ้างอ่ะ
ส่วนงานตอนนี้ผมค่อนข้างยุ่งอะนะครับแต่ว่าถ้า <laughs>
คือเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับแต่ว่า
วัน
เรียน
ช่วงเย็นก็อาจจะได้เหมือนกันนะ
ธรรมดา
ค่ะ
อ๋อรับงานกลางคืน
ร้องเพลงร้องเพ
ร้องเพลง
เออร้องเพลงกลางคืนที่ไหนไหมร้องเพลงปะ
ลง
ตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าอาจจะแบบไปดินเนอร์กับพี่ปุ๋ยเป็นกรณีพิเศษอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ เอ
<laughs>
อไปจับโปเกมอนที่101ได้
เอ
อะไรอย่างนั้นอะไร
แล้วก็ไป
ที่คอน
อย่างนั้น
ดินเนอร์
โดพี่ปุ๋ยมีโปเกมอนมีโปเกสต็อปอยู่ตรงคอนโดพอดีเลยตรงน้ำพุใช่ไหมคะ
ค่ะ เพิ่งให้เพิ่งให้ชุดตะเกียบช้อนเกาหลีไปไงคุณแม่ก็ชวนน้องไปทานเกาหลีที่บ้าน
นี่พี่ปุ๋ยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะติดต่อไปที่ญี่ปุ่น
อือฮะ
จะเอาโปเกสต็อปมาติดอยู่ที่เสาห้องเลย
เออ
เชิญมาจับโปเกมอนที่ห้องพี่ปุ๋ยกันได้
นี่ ตอนนี้มีคนออกมาทำนายแล้วว่าไม่เกิน3 เดือนจะเอา
อืม
ให้รีบเล่น
ค่ะ
3 เดือน
ถูกต้องค่ะทุกวันนี้หนูนอนตี 4อ่ะพี่ปุ๋ยกลางค่ำกลางคืนนี่ออกเด
กลัวไม่อินเทิรน
นไปหมด เป็นอันดับหนึ่งนะคะในสตู
กลับมาที่น้องตะวันดีกว่า
ซาร่าเดี๋ยววะ
ให้บอกยังไงอ่ะคนที่เหมือนตอนนี้เขากำลัง มีความฝันเนี่ย
ครับ
ตามหาความฝันอยู่
ค่ะตามเนื้อเพลงของเราเลย
ครับผมก็ขอเกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับด้วยตัวของตะวันเองเนี่ย <coughs> มาจากยืมเงินเข้ามา 2,000 นะครับตอนนี้ก็มาทำงานที่ว่ามั่นคงประมาณหนึ่งแล้วก็
อืมฮึ ยืมเงินเขามา2,000หมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็ตอนที่มาไง
คือตอนที่มา
ตอนที่มากรุงเทพไง
อ๋อ
ไม่มีเงินนะครับยืมเงินเข้ามา
ไม่มีเงินเลย
หยิบยืมคนอื่นมาก่อน
ยืมคนอื่นมา
นี่มา500
<laughs> ตอนนี้ก็
ตั้ง 2,000
2,000 ครับตอนนี้ก็มาทำงานมีโอกาส
อ่า
งานค่อนข้างงานประจำ
ได้ซื้อบ้าน
ค่ะ
มั่นคง
ซื้อบ้านซื้อคอนโด
ซื้อคอนโด
มีทรัพย์สินมากกว่าพวกเรา
เออ
ซื้อรถ
จาก
มีรถ
ด้วยฮะ
2,000อ่ะ
มีรถ2 คันครับ
นี่
โอ้
<laughs> แต่รถเก่านะครับราคาไม่
นี่พ่อกับแม่ค่ะขายที่นาส่งมาเรียนหมดไป200,000ทุกวันนี้ 2,000ยังไม่มีให้แม่เลยค่ะ
ยังไม่ได้อะไรคืน
อยากบอกว่าขอให้สู้นะครับแล้วก็ <coughs> ไปให้ถึงถ้าเรามุ่งมั่นผมเชื่อว่าสำเร็จแน่นอนครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไม่แล้วเขายังใฝ่รู้คือยังเรียนไม่ยังเรียนอีก
ใช
งานก็ทำ
่
เออแล้วก็ยัง
การเรียนก็เรียนเพิ่มเติม
ใช่เรียนเพิ่ม
งานเรื่องการเป็นศิลปินการแต่งเพลงก็ยังก็เป็นสิ่งที่เขาฝันเขาก็ไม่ล้มเลิกนะเขาก็ทำทุกอย่างควบคู่กันไปหมด
ใช่ แล้วอายุเพิ่ง29มีทั้งบ้านทั้งคอนโด
29 หรอ
29หรอเขาอายุน้อย
29 ครับ
อ๋อ
อ่ะแล้วไหนบอก
29
ไม่อ่อนกว่าเธอ
อายุน้อยกว่าเราไง
ฉัน30ไง
เอา
อ้าวเหรอ
เอา
รถ2คันนะ 29 แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าวันนี้ทางบ้านดูอยู่
ค่ะ
ดูอยู่ครับ
อ่าพูดกับคุณแม่เลย
อืม
พูดอีสานได้นะ
พูดกับทางบ้านเออว่าวเลย
บอกอีสานได้เด้อ
ผมเป็นคนไทยโคราชนะครับขอพูดไทยโคราชแล้ว
อ๋อ บอก
เอาคน
กันนะครับ
ไทยได้
ได้เลยค่ะ
โคราช
ก็ฝากบอกแม่นะครับแม่ที่ดูอยู่นะครับ
อ่า
ลูกภูมิใจแล้วก็คิดถึงแม่มากอยากจะ ดูแลคุณแม่นะครับจะตามฝันให้สำเร็จแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานแล้วก็พี่ปุ๋ยมากๆนะครับที่ให้โอกาสครับผม
อ่า
ค่
<laughs>
ญาติที่ดูอยู่ทางบ้านดูทั้งหมู่บ้านไหมคะ
ะ
ทางหมู่บ้านเลยครับเขาบอกเนี่ยเขาดำนาอยู่เขาจะหยุดดำนาเพื่อมาดูผม
อ้าว โอ
ฝาก้เนื้อฝากตัวด้วยนะคะน้องเพียเป็นคนสารคามด้วยค่ะ
อ่าเป็นธิดา
อ๋อฮะ
เป็นธิดา
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิจังธิดาข้าวหอมมะลิโลก
โลก
จังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ
เอ็ดเจ็ดย่านน้ำนาง
อืม
แมนเราก็เป็นโตท็อปที่สารคามพร้อม
ตัวท็อป เออ
น้องเขาไม่ได้พูดอะไรสัก
ตกลงแขกรับเชิญคือ <laughs> กนกลดา
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตะวันฉายด้วยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับ
ค่ะ
ครับ
เราแล้วก็ฝากผู้ชมติดตามผลงานของเขาไปเรื่อยๆด้วย
น้องเคย
ใช่
นะคะ
มารายการ Beauty Today
อืม
ครับ
เขามาแต่งเป็น
อืม
เป็น
วิทย์ไฮเปอร์ครับ
อ๋อ
คุณวิทย์ไฮเปอร์
เหมือนมากแล้วก็ร้องเพลง
ค่ะ
ฮะ
อืม
เดี๋ยวรอติดตามได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณตะวันฉาย
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณ
มากๆค่ะ
ขอบคุณค
ครับ
ขอบคุณ
ขอให้สมหวังนะ
ขอบคุณครับ
่ะ
จ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ